หนูสัญญาว่าหนูจะ พยายามร้องไห้สวยที่สุด ถ้าใครอัด story ก็ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะจีด้าขอขอบคุณ กองประกวด Miss Grand Thailand นะคะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์อิสระไกรศรีที่สร้างเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อเติมเต็มความฝันให้กับเด็กผู้หญิงหลาย ๆ คน ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ในกองประกวดตลอดระยะเวลาแบบ1 เดือนกว่าที่ผ่านมานะคะ ทุกคนน่ารักมากๆ ขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่ ดูแลจีด้านะคะ SLC Hospital จมูกแกนนี้ได้มาจาก SLC ค่ะ แล้วก็ Sexy Line ที่เพิ่งได้เห็นกันใน Best Swim รอบ swimsuit นะคะ ก็คือมาจากราตินันคลินิกนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าก่อนที่จีด้าจะมาเป็นนางงามจีด้าเป็นเลขามาก่อน ขอบคุณพี่นกนะคะที่ ให้โอกาสเด็กคนนี้แบบ ได้มาทำตามความฝัน แล้วก็ พี่นกเป็นคนคิดชื่อด้อมให้จีด้าคนแรกก็คือจีด้าเลขาสุดแซ่บเนาะ ขอบคุณพี่บ๊อบบี้นะคะบ๊อบบี้ดีไซน์ที่ดูแลหนูมาตั้งแต่แรกเลย ก่อนที่จะมีจีด้าในวันนี้ ก่อนที่จะส่งต่อให้กับบ้านนางงามอยุธยาที่คอยดูแลหนูระหว่างการเก็บตัวจนมาถึงตลอดวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณคุณแม่ นางงามบ้านกระเทยนะคะ ที่วันนี้รับจบเป็นพี่เลี้ยงจำเป็นให้กับหนู ค่ะ ทุกอย่างเลยแล้วก็ ขอบคุณพิงพาวแล้วก็ด้อมมิกกี้มินนี่มากๆเลย ถ้าไม่มีพวกเขา หนูอาจจะแบบ ไม่ได้มีคน support ในด้อมเยอะเหมือนทุกวันนี้นะคะ ด้อมหนูอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่หนูเชื่อว่าทุกคนรักหนูและหนูก็รักทุกคนค่ะ ก่อนที่ จีด้าจะได้ตำแหน่ง จีด้าค่อนข้าง ท้อมากๆ แล้วก็ สูญเสียอะไรไปเยอะ แต่หลังจากที่ได้มาจีด้าก็รู้สึกว่า ความพยายามหรือว่าสิ่งที่เราเสียไปก่อนหน้านี้ มันโอเค ทุกอย่างมันมีเวลาของมันค่ะ หนูเข้าใจได้ ขอบคุณ อาเธอร์ที่ ทำให้จีด้ามีกำลังใจในการ สู้ต่อไป ไม่ว่าตอนนี้จะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามก็ ขอบคุณที่เข้ามาทำให้จีด้าเข้มแข็งขึ้น และสุดท้าย หนูขอขอบคุณ คุณพ่อทวน ไม่ว่าหนูจะอยู่บนเวทีโลกไหน หนูหันไปหนู ดีใจที่ได้เจอ พ่อทวนแม่วอ คอยอยู่เคียงข้างหนูตลอด ชุดนี้ที่หนูใส่ พ่อหนูตัดให้ชุดหนูสวยไหมคะ ขอบคุณที่ คุณพ่อแบบ ให้หนูมาเยอะมากๆ คุณพ่อคือพีดีที่ ดีที่สุด และหนูก็เชื่อว่า พ่อก็รักหนูที่สุดเหมือนกันค่ะ ก็ ถ้าตกหล่นใครไป หนูต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่า หนูไม่สามารถเขียนสคริปต์ได้ หนูพยายามเขียนมาเดือนกว่าแล้ว แต่ว่า หนูก็ร้องไห้ทุกที หนูเลยคิดว่า หนูขอพูดความในใจ ตรงนี้เลยค่ะ ก็ ขอขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณอยุธยาที่รักหนูนะคะ ก็หลังจากวันนี้ แม้ว่าใครจะได้ตำแหน่ง ที่ได้อยากให้ทุกคนช่วย support คนที่จะมาเป็น Miss Grand พระนครศรีอยุธยา 2025 คนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็จีด้าก็คงหมดหน้าที่แล้ว อยากจะให้ทุกคนช่วย support Miss Grand พระนครศรีอยุธยาต่อไปนะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งลืมหนูนะ ต่อไปนี้ถ้าใครทำท่า signature หนูได้ทำพร้อมกันได้เลยนะคะ จีด้า จิรานัทจิรพัฒน์ภูวนนท์ มิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยา
คงไม่เป็นการเสียเวลาเกินไป กับสิ่งที่ ผมรู้สึกว่า ผมเป็น PD มิสแกรนด์ 2024 ที่มีความสุขที่สุด เด็กของผมแต่ละจังหวัดไม่ว่าเป็นมิสแกรนด์ลพบุรีหรือมิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยาไม่ได้แตะสัมผัส top ไหนเลย แต่ทำไมผมถึงมีความสุข เพราะว่าผมพาน้องกลับบ้าน และกลับมาเป็นครอบครัว มีสักกี่จังหวัดครับที่มิสแกรนด์จังหวัดนั้นๆได้กลับไปหา PD ได้กลับไปหาจังหวัดของตนเอง แต่ ผม PD มิสแกรนด์ลพบุรีและพระนครศรีอยุธยา พาน้องกลับมาสู่ครอบครัว ที่เรียกว่ามิสแกรนด์ น้องจีด้าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่เติมเต็มสิ่งที่ผมอาจจะผิดหวังเรื่องของการประกวดเรื่องการแข่งขัน แต่สิ่งพิเศษสุดก็คือ น้องทำให้ผมมีความสุขทุกที่ ไม่ว่าจะเอ่ยปากไปขึ้นเขา ลงดอย ไปร่วมงานเป็น staff ใส่มงกุฎวิ่งหลังเวที เด็กคนนี้ก็ทำให้ผม ตลอดเวลา1 ปีที่รู้จักผมถือว่าน้องจีด้าคือเพชรเม็ดงามที่ผมอยากจะบอกกับน้องนางงามทุกคนทั้งที่ได้มงแล้วและกำลังสานฝันตัวเองอยู่ว่า ลองกลับมา มองดูน้องจีด้า และลองนำไปเป็นตัวอย่างเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไประหว่างพีดีและนางงาม เติมเต็มสิ่งที่หายไประหว่างนางงามและจังหวัดที่ตัวเองมง ผมเชื่อว่ามิสแกรนด์ลพบุรีและมิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยาน้อง จีน และน้องจีด้าเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์กรมิสแกรนด์ไทยแลนด์อย่างแน่นอนและขอบอกว่าผมรักน้องจีด้าเหมือนลูกสาวจริงๆครับ ขอบคุณครับ
และนี่นะครับทุกท่านครับ ความรักจากพ่อคนนี้ครับ กับ Provincial Director Miss Grand พระนครศรีอยุธยาครับคุณทวนทองนกจันทร์ครับ